ข้อ 9 นะคะ เขาก็ให้ สมการมา 2 สมการเนาะแล้วก็บอกว่าถ้าระดับพลังงานสารตั้งต้นในปฏิกิริยาที่ 1 และ 2 เป็น 540 กับ 450 ตามลำดับ ระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์จาก 2 ปฏิกิริยานี้จะแตกต่างกันกี่กิโลจูล โอเค แล้วก็มาดูที่อันแรกก่อน อันแรกเขาบอกว่าเดลต้า H เป็นลบ180เดลต้า H เป็นลบแปลว่าอะไร แปลว่า คายพลังงานใช่ปะคายเท่าไหร่ คาย 180 กิโลจูล โอเคนะ อันที่ 2 เดลต้า H เป็นบวก แสดงว่า ดูดเท่าไหร่ 250 ไม่ใช่ เพราะว่า 250 เนี่ยมันต่อ 1 โมล x แต่นี้มี 2 โมล x เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดไป 500 กิโลจูล คราวนี้เราได้ข้อมูลคร่าวๆแล้วนะคะ เราลองมาเขียนกราฟ นี่ ผู้ว่าเขียนกราฟอาจจะตกใจแต่มันไม่ได้ยากเลย คราวนี้เราให้แกนนี้เป็นพลังงานเนาะ แล้วแกนนี้ก็เป็นการดำเนินไปของปฏิกิริยา อันนี้ของ 1 ก่อน แล้วเขาบอกว่าตอนแรกอันที่ 1 มีพลังงานเท่าไหร่ ดูจากโจทย์นะคะ เขาบอกว่า ตอนแรกสารตั้งต้นในปฏิกิริยาที่ 1 มีพลังงาน 540 แสดงว่า แสดงว่าข้างๆ แสดงว่ามันจะต้องอยู่ที่ 540 ตอนแรก A บวก B เนาะ แล้วปฏิกิริยาที่ 1 เป็นคายพลังงาน 180 แสดงว่ามันต้องขึ้นและลงวุบ คาย แล้วตรงนี้ก็ต้องต่างกัน ต่างอยู่ 180 โอเคปะ แสดงว่าถ้าต่างกัน 180 ตรงนี้จะต้องเป็น 360 C ก็คือเอา 540 ลบ 180 ได้ 360 อยู่ข้างล่างนี่นะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์เนาะ อันต่อไปอีกกราฟหนึ่ง เป็น E กับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเป็นตัวที่ 2 เขาบอกว่า สารตั้งต้นตอนแรกมีเท่าไหร่ 540 แล้วก็ ดูดพลังงาน 500 แสดงว่าเราก็เริ่มต้นที่ 450 2x บวก y เนาะ แล้วก็ดูด 500 แสดงว่ามันเพิ่มขึ้น ตรงนี้ 500 นะคะ แล้ว ผลิตภัณฑ์จะต้องเป็นเท่าไหร่ก็เอา 500 บวก 450 ก็จะได้ 950 ตรงนี้คือ 3z ใช่ไหม คราวนี้คำถามของโจทย์คือ ระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์จาก 2 ปฏิกิริยานี้แตกต่างกันเท่าไหร่ ระดับพลังงานของ 2 อันก็คือ 360 กับ 950 ใช่ปะ ต่างกันเท่าไหร่เอามาลบกัน แสดงว่ามันต่างกันอยู่ 590 กิโลจูล โอเคนะคะ590ก็คือข้อ4นั่นเอง จากโจทย์ข้อนี้เราจะต้องรู้อะไรบ้างพอเราเห็น ปึ๊บเราจะต้องรู้ว่า เครื่องหมายบวกกับลบเนี่ยคือดูดหรือว่าคายถ้าลบก็คือคายถ้าบวกก็คือดูดแล้วก็ต้องระวังด้วยว่ามันเป็นหน่วยต่อโมลเท่าไหร่ต่อโมลเท่าไหร่อันนี้ต่อ1โมลแต่สารตั้งต้นมี2โมลเราก็ต้องคูณ2เข้าไปให้ตรงนี้เป็น500ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บเขาก็บอกพลังงานของสารตั้งต้นกับปฏิกิริยามาที่เราต้องทำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเขียนกราฟให้เป็น ถ้าคายก็คือตอนหลังเนี่ยจะต้องมีพลังงานน้อยกว่าตอนแรกใช่ไหม ก็ต้อง ลดลงเท่าไหร่ก็ดูจากสมการว่าเขาให้มาเท่าไหร่ลดลง180แล้วก็ คาย ฟืบคายออกมาเห็นไหมคายออกมาก็น้อยกว่าสารตั้งต้นอยู่180ก็ดูหาผลิตภัณฑ์ได้ อันที่2มันเป็นสมการดูดพลังงานถ้าดูดตอนหลังก็ต้องมากกว่าตอนแรกก็ดูดเข้าไปเท่าไหร่ ดูจากสมการอันนี้ก็คือดูดเข้าไป500นะคะเสร็จปุ๊บเราก็มาคำนวณว่าสารผลิตภัณฑ์เนี่ยมีพลังงานเท่าไหร่แล้วก็เอามาลบกันก็จะได้เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ค่ะ